ค่ะ มื้อนี้บัวศรีพาติดตามเนาะค่ะ ผู้ที่ใส่โสมแดงเฮากับสวนผักกะหล่ำเนาะค่ะ สวนกะหล่ำสวนผักกาดขาวเนาะค่ะผักกาดขาวค่ะ สวนกะหล่ำค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ คุณป้า
ค่ะสวัสดีค่ะ ปานาชาค่ะ อยู่เสริงสางตะลุมปุกค่ะ ตอนนี้เราใช้สมแดงนี้มานานแล้วค่ะ ตั้งแต่ปีกายนี้ค่ะ ตัวนี้ใช้ผลผลิตดีมากเลยค่ะ
ค่ะ
ช่วยบำรุงรักษาลำต้น ก้านใบกิ่งใบ คือให้เขาเจริญเติบโตแข็งแรงให้เขียวค่ะ แล้วตัวนี้จะช่วยป้องกันในโรคเชื้อราได้ด้วยค่ะ พวกหนอนเพลี้ยแมลงนี่ค่ะ
วิธีใส่เลยค่ะ
วิธีใช้ตัวนี้ มันจะมีฝานอกแล้วก็ฝาในค่ะ น้ำน้ำยี่สิบลิตร เป้หนึ่งของเราเนี่ย คือใช้ฝาในหนึ่งฝาค่ะ ก็ฉีดประมาณช่วงเช้าถึงสามโมงเช้านี่ค่ะ เพราะพืชเขาจะกินเขาจะกินอาหารทางใบนะคะ แต่ส่วนในเรื่องป้องกันหนอนเพลี้ยนี่เราจะฉีดช่วงกลางคืนค่ะ คือตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ตัวนี้ใช้ดีค่ะ
ค่ะ
เราใช้มานานแล้วค่ะ
ใส่ดีสิบอกต่อบ่ค่ะ
ก็ใช้ดีบอกต่อค่ะ ก็โทรมาเบอร์นี้ได้เลย เกี่ยวกับในเรื่องผลผลิต เอ่อ เรื่องหนอนเรื่องแมลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สงสัยอะไรก็ให้โทรมาที่เบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์เก้าห้า ศูนย์แปดสาม สองสี่หกหก ค่ะ เรามีกูรูผู้รู้คือผู้ใหญ่เชียนค่ะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะพญาเชียนเนาะค่ะลุงเชียนเนาะค่ะนี่ นี่ฝาแฝดเพิ่นค่ะครูครูแบ็กกี้เพิ่นค่ะแบ็กกี้เพิ่น
ค่ะ
ครูที่ผู้หนึ่งผู้สีดเนาะค่ะ
อ่าคนนึง
ผู้หนึ่งผู้ดูแลเนาะค่ะเพิ่นซอยกันเนาะค่ะ
ค่ะคนดูแลช่วยกันค่ะ ช่วยกัน
ช่วยช่วงใดแน่เนาะค่ะนี่
อ๋อ ถ้าว่าเราฉีดให้แข็งแรงให้พืชงาม ก็คือฉีดช่วงเช้าค่ะ ช่วงเช้าถึงสามโมงเช้านี่ค่ะ ก็คือช่วงฉีดช่วงนี้จะได้ผลดีมากๆค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าพืชเขาจะกินอาหารทางใบนะคะ แต่ถ้าในเรื่องพวกหนอนพวกเพลี้ยพวกเชื้อรานี้คือคือเราจะใช้ฉีดตอนเย็นนะคะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ไม่เข้าใจอะไรก็โทรมาถามได้เลยนะคะ ตัวนี้เราใช้มานานแล้วค่ะ ใช้ดีต้องบอกต่อนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตเนาะค่ะเนาะ ขอทาย
ค่ะ
ทายต้นเนี่ยค่ะ
โอ้ยยืนโดนบ่ได้เมื่อยว่ะ
ค่ะ ขออนุญาตเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตเบิ่งเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้อง เบิ่งกะหล่ำเพิ่นเนาะค่ะกะหล่ำกำลังห่อเนาะค่ะกำลังห่อค่ะ เบิ่งเบิ่งกะหล่ำเพิ่นค่ะกำลังห่องามอีหลีค่ะ งามกะหล่ำอำเภอเสริงสางเด้อค่ะ ได้ยินแต่ว่าผักกาดหน้าพิจิตรเนาะค่ะ ตอนนี้กะหล่ำอำเภอเสริงสางเด้อค่ะ ดังแท้แน่นอนค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งโสมแดงเฮาเนาะค่ะ เพิ่นใส่โสมแดงเฮาเนาะค่ะ เบิ่งกะหล่ำเพิ่นงามอีหลีค่ะกะหล่ำเพิ่นงามเนาะค่ะ งามเบิ่งเบิ่งเบิ่งแปลงใหญ่เนาะค่ะเนาะค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะ ขออนุญาตย่างจักน้อยเนาะค่ะ เบิ่งปลาใหญ่เพิ่นเนาะค่ะ ขออนุญาตเบิ่งปลาใหญ่เพิ่นจักหน่อยเนาะค่ะ งามอีหลีเนาะค่ะเนาะเพิ่นเฮ็ดเกษตรเนาะค่ะเนาะเกษตรผสมผสานปลูกสองอย่างผักกูปลูกกาดขาวเนาะค่ะผักกาดขาวปลูกกะหล่ำป้าบักเขือเพิ่นเก็บเข้าบ้านแล้วค่ะบักเขือกับผักกันซี่ค่ะ เดี๋ยวสิติดตามเพิ่นอีกมือหลังค่ะ ค่ะมื้อนี้มาขอขอบคุณเนาะค่ะเนาะมาขอขอบคุณเจ้าของสวนกะหล่ำเนาะค่ะ ขอบคุณคุณป้าที่ให้ข้อมูลเนาะค่ะดีๆ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ชั้นดีต้องบอกต่อนะคะต้องดูอย่างเดียวนะคะ ต้องใช้ด้วยถึงจะรู้ผลผลิตนะคะ อย่าอย่าเพิ่งดูอย่างเดียวนะคะ ต้องใช้ด้วยถึงจะรู้
ค่ะขอบคุณค่ะหวัดดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ